สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนี้จะพูดถึงปืนก๊อกโมเดล 44 นะเฉพาะเลยนะครับว่าเพราะเหตุใดผมจึงเลือกตัดสินใจที่จะจับตัวปืนก๊อก 44 ทั้งที่ตัวปืนเนี่ย อาจจะดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะต้องพูดอย่างนั้นนะครับเป็นความรู้สึกแวบแรกของทุกคนรวมถึงตัวผมด้วย เนื่องจากว่าตัววัสดุที่ใช้นะครับทั้งโครงปืนแล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยเป็นโพลิเมอร์ จะมีเฉพาะนะครับตัวรางรับแรงเนี่ยที่ทำมาจากโลหะ นะทำไมจึงตัดสินใจนะครับจับตัวก๊อก 44 มาวันนี้จะพูดคุยให้ฟังกันนะครับปืนทั้งสองกระบอกนี้ถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเคลียร์ปืนเรียบร้อยแล้วทั้งสองกระบอกเลยนะ อันดับแรกสุดอาวุธปืนที่ผมมีในขนาด.22เนี่ยเป็นปืนสั้นนะครับจะมีเฉพาะตัวโมเดล M94 นะครับกระบอกนี้ นะแค่นั้นนะครับแค่นั้นเป็นปืนลูกโม่ แล้วก็เป็นปืนที่โอเคนะครับในการยิงซ้อมมือแต่ก็อย่างว่านะครับว่าอยากจะได้ปืนกึ่งอัตโนมัติสักกระบอกหนึ่งที่ใช้กระสุนเล็กๆนะครับ.22นะ จะเป็นโมเดลไหนดีนะตัวเลือกที่ผมเนี่ยจับไว้นะครับก่อนที่จะเป็นก๊อก 44เนี่ยนั่นก็คือตัว นี่นะครับ Sig Sauer Mosquito นะกระบอกนี้นะครับปืนปลอดภัยนะ เขียนให้เห็นนะครับทีหนึ่ง แต่ปัญหานะครับของปืน Sig Sauer Mosquito ในสมัยนั้นนะครับซึ่งผมเนี่ยยังขาดประสบการณ์มากก็คือยิงแล้วติดขัดมากนะครับจึงอยากจะมองหานะครับปืนทดแทนอีกสักกระบอกหนึ่ง นะก็ดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนโมเดลไหนดีนะก็มีนะครับจังหวะประจวบเหมาะพอดีที่มีปืนโมเดลก๊อก 44เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยพอดีเลย แต่ก็สารภาพกับเพื่อนสมาชิกนะครับว่าผมเนี่ยตัดสินใจอยู่สักพักใหญ่ นะอย่างที่รู้กันนะครับว่าตัวปืนเนี่ย ทำมาจากโพลิเมอร์เกือบทั้งกระบอกนะครับปืนกระบอกเนี่ย ทั้งตัวสไลด์นะครับตัวโครงปืน โพลิเมอร์หมดเลยนะจับนะครับที่สัมผัสแวบแรกเนี่ยโอ้โหเบาจัง ประมาณ400กว่ากรัมนะครับ เนี่ยแค่เนี้ยคือเบามากนะครับเดิมทีผมใช้ ตัวปืนก๊อก19นะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับอันนี้คือก๊อก19 Gen 5นะ ก็จะรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักเนี่ยเบาแล้วแต่มาเจอตัวนี้เนี่ยเบากว่าเหมือนกับปืนเด็กเล่นเลยนะฮะอันนี้คือตอนสัมผัสตอนแรกสุดก็ลังเลนะครับลังเล คิดไปคิดมาเอ๊ะจะยังไงดีนะครับเหตุผลที่ผมลังเลเนี่ยเนื่องจากว่าตัวคะแนนนะครับก๊อก44เนี่ย ถ้าเผื่อว่าเป็นภาคประชาชนเนี่ยก็วิ่งไปที่ 80K นะเหมือนกับปืน9 มิลลิเมตรนะครับทุกประการ แล้วถ้าเผื่อว่าเป็นภาคสวัสดิการนะครับ ในสวัสดิการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 กลางๆโดยประมาณเพราะนั้นเนี่ยจึงไม่มีความแตกต่างนะครับระหว่างปืน9 มม กับ.22 แต่ที่ต่างกันเยอะก็คือเรื่องของวัสดุ ที่ใช้ทำตัวปืนนะโอ้โหเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากในการตัดสินใจ นะยากมากนะครับยากมากคิดไปคิดมานะครับดูรีวิวเนี่ยเป็นร้อยๆรอบต้องบอกว่าดูคลิปต่างประเทศเนี่ยโอ้โหซ้ำไปซ้ำมานะครับในการรีวิวแต่สุดท้ายนะครับผมก็เลือกตัดสินใจด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ 1 ก็คือผมใช้โมเดล Glock 19 อยู่แล้วนะตัว Glock 14 เนี่ยก็คือใกล้เคียงนะครับหรือบอกว่าเป็นโคลนนิ่งเลย ถ้าสังเกตนะครับ มิติเดียวกันทุกประการกับตัว Glock 19 นะเหมือนกันทุกประการนะครับทุกมิติ นะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเคลียร์ Glock 19 นะครับเพื่อความสบายใจ นะเพื่อปลอดภัยนะครับเหมือนกันหมด ในทุกมิติซองพกนะครับแมกกาซีนใช้ร่วมกันได้ นะใช้ร่วมกันได้นะครับอันนี้คือข้อแรก คือกะว่าเอาไว้เป็นปืนฝึกซ้อมนะครับแล้วก็พวกซองพกต่างๆเนี่ยไม่ต้องหาเพิ่มนะเหตุผลแรกนะครับ เหตุผลข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่องของผมดูรีวิวเนี่ย ยังไม่พบนะครับการรายงานว่ามีปัญหาเรื่องของการติดขัด ในการยิงนะครับถ้าเผื่อว่ากระสุนนัดนั้นไม่ด้าน ไอการติดขัดเนี่ยเรียกว่าน้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับถ้าไปเทียบกับตัว Sig Sauer นะ Mosquito ของผมเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเนี่ยปรับแก้แล้วนะครับตัว Sig Sauer Mosquito นะเทียบกันแล้วเนี่ยโอ้โหตัวนี้ผ่านฉลุยตัวนั้นติดนะติดอย่างกับปืนอัดลมนะครับชักยิงเทนัด นะอันนี้คือเหตุผลข้อที่2นะครับไม่พบปัญหารายงานการติดขัดนะครับแต่อย่างใด นะครับ3นะครับก็คือเรื่องของแต่งใช้ร่วมกับปืน Glock 19 ได้หมดเลยนะครับได้หมด แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าอยากจะทดลองดูนั่นก็คือใส่ชุดแต่งนะพวกโรนินต่างๆของปืน Glock 19 เอามาใช้กับตัวนี้นะไม่แน่ใจว่าจะใช้ร่วมกันได้หรือจะต้องปรับแต่งเนี่ยตรงไหนแต่อยากทำนะครับ พ่วงรวมไปถึงพวกคอมนะครับลดแรง recoil ต่างๆที่ใช้กับปืน Glock 19 ก็อยากจะลองเอามาใช้กับตัวนี้ดูเพื่อความสวยงามนะครับแค่นั้นเอง นะ ส่วนตัวนะเรื่องของความคงทนแข็งแรงนะครับตรงนี้ผมยังไม่พบปัญหา นะตั้งแต่รับตัวปืน Glock 44 มานะครับก็ยิงไปประมาณ น่าจะมากกว่า500 นัด มากกว่านะครับก็คือ10กล่องขึ้นไปแน่นอนอันนี้คือขั้นต่ำ นะก็คือบวกๆไปเลยนะครับยิงเยอะ ยังไม่พบนะครับถึง อาการนะครับการ แตกร้าวนะครับแต่อย่างใด นะเจ้าตัวนี้นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ปกติทุกอย่าง แต่จุดหนึ่งนะครับที่ถ้าเผื่อว่ายิงต่อเนื่องกันจำนวนเยอะมากๆนะครับก็คือไอ้เจ้ารางเนี่ยตัวนี้ มันค่อนข้างร้อนนะครับจุดเดียวเลยของปืน Glock 44 นะครับ ยิงติดต่อกันเยอะๆมากๆเนี่ยทำให้ ค่อนข้าง มีความร้อนสะสมสูงนะครับ ตัวรางตัวนี้นอกนั้นก็สบาย เบาก็เบา ยิงก็ง่ายนะครับ ก็เป็นปืนที่สำหรับให้เด็กหรือว่าสุภาพสตรีเนี่ยใช้ฝึกซ้อมในสนามยิงปืนนะครับ ทดแทนกับปืนขนาด 9 มิลลิเมตรแบบนี้ นะทดแทนได้เลยนะครับ มิติเดียวกันการจับถือเหมือนกัน นะการแลกสไลด์นะครับ หรือว่าการขึ้นลำเนี่ย ง่ายกว่า ปืนต้นแบบนะครับ ก็คือโมเดล Glock 19 เยอะ เรียกว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับ ตัวนี้สเกลความแข็งของสปริง recoil เนี่ย 5 นะสมมติว่าเต็ม 5 เลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ ประมาณสัก 3 นะ อันนี้ 5 อันเนี้ยความแข็งอยู่ 3 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยในการฝึกซ้อมของเด็กหรือว่าสุภาพสตรีเนี่ยก็จะง่าย นะครับ จับถือก็มิติเดียวกันนะครับ การเล็งเหมือนกันนะ recoil ที่เบากว่า เพราะว่าใช้กระสุนขนาด.22 นะ กล่าวโดยสรุปนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกปืนก๊อกโมเดล 44 เนี่ยเอาไว้ก็คือเอาไว้ให้กับลูกชาย ในการฝึกซ้อม อันนี้คือเหตุผลหลักเลยนะครับ เหตุผลรองก็คือเอาไว้ให้ผมเนี่ยฝึกซ้อมนะครับที่สนามยิงปืนยิงเล่นนะไม่ต้องเสียดายเรื่องของค่ากระสุนมากนะครับ เพราะว่าตกนัดหนึ่งก็ประมาณสัก 7-8 บาท ถ้าเทียบกับ ขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับแบบนี้นัดหนึ่งก็วิ่งไปเกือบ 20 บาทนะในเวลานี้ เพราะนั้นก็เป็นเหตุผลนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ผมเนี่ยเลือกตัดสินใจ ส่วนเรื่องของความแข็งแรงนะครับต่างๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นกับบริษัทก๊อกนะครับ นะถ้าเผื่อว่าเขาทดสอบมาไม่ดีรับประกันว่าไม่ออกสู่ท้องตลาดทั่วโลกแน่นอนนะอันนี้เขาทดสอบมาอย่างดีนะมากๆอยู่แล้วนะครับ และถึงแม้นะครับบางจังหวะเวลาที่ปืนกล็อกเนี่ยอาจจะเกิดปัญหานะครับ มีชิ้นส่วนนะครับแตกหักชำรุดเนี่ยเราก็มีศูนย์บริการก๊อกนะครับอยู่ที่เมืองไทย นะสามารถที่จะติดต่อนะครับได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นนะครับของปืนค่ายกล็อก นะครับ ก็เลยเลือกตัดสินใจนะจับกระบอกนี้มานะครับ ปืนก๊อก 44 นะครับ นี่ โอเคนะ ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ วัตถุประสงค์ในการเลือกปืนก๊อก 44 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังลังเลในการตัดสินใจสำหรับโมเดลนี้ก๊อก 44 นะครับ วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ